การทำช่อง YouTube ตามวัน ตามแนวติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube กับแนวไลฟ์สดมันคนละทางกันค่ะ คุณต้องเลือกทางใดทางหนึ่งค่ะ แล้วเขาก็พิมพ์ต่อมาค่ะว่าคุณเขาทุกคน 13 คนที่ฟังวันอยู่ตอนนี้เข้าใจไหมคะ ใครที่วันที่คิดว่าเป็นลูกศิษย์วันจะเข้าใจคำนี้เวลาวันพูดคำว่า มันเป็นแนวทางการทำช่องทาง2แนวทางค่ะ ซึ่งมันไม่เหมือนกัน คุณต้องเลือกว่าคุณจะทำตามวันหรือคุณจะทำตามกลุ่มที่เขาชวนไปไลฟ์สด วันไม่ได้บอกว่ากลุ่มที่ชวนไปไลฟ์สดไม่ดีนะคะ แต่มันเป็นสองทางแบบนี้ คือเนี่ยวันต้องพูดซ้ำอีกแล้ว แล้ววันต้องอธิบายให้เขาฟังแบบ โอ๊ยทุกคนจนสุดท้ายวันต้องบอกว่า คุณวันไม่ได้บอกว่าทางไหนมันดีที่สุด มันอยู่ที่คุณสะดวกไหม เอาแบบสะดวกค่ะทุกคน คือถ้าเราจะสะดวกไปไลฟ์สด เราต้องไปทำตามคนที่เขาไลฟ์สดแล้วเขาประสบความสำเร็จมีไหม <laughs> วันอยากรู้เหมือนกันว่ามีไหม คือแล้วเขาบอกว่าครูแต่หนูก็ยังอยากเรียนกับครูนะคะ อย่ามาเรียนทุกคน ถ้าคุณเลือกที่จะไลฟ์สดเก็บชั่วโมง คุณต้องไม่มาเรียนกับวันค่ะ คุณต้องไปทำตามคนที่เขาแนะนำการไลฟ์สด เขาบอกว่าครูโกรธเหรอ ขอโทษที่ทำให้โกรธ ทุกคนวันไม่ได้โกรธ โอ้ยวันปวดหัวกับเรื่องนี้มากจริงๆนะคะ มีหลายคนเลยแบบเรียนกับวันทำตามวันมาอยู่ดีๆ แล้วบอกว่า เดี๋ยวจะไปไลฟ์สดเก็บชั่วโมงวันเลยบอกว่าหยุดมาเรียนกับวันนะคะ ทุกคนต้องเข้าใจว่ามันคนละทางค่ะทุกคน มันคนละทาง วันบอกจริงๆ คนที่ฟังวันอยู่ 13 คนลองพิมพ์ซิว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจ ลองพิมพ์คำว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจว่ามันคนละทาง คนละทางคืออะไร วันเปิดสร้างรายได้ มาด้วยการไม่ไลฟ์สด แล้วสิ่งที่วันทดลองก็คือทดลองให้เราใช้ความสามารถของตัวเองในการดันตัวเองค่ะทุกคน ดันตัวเองให้เข้าสู่ระบบ ส่วนการไลฟ์สดที่เขาชวนกันไปไลฟ์เป็นกลุ่มคือเขาไม่ได้ทำด้วยตัวเองแต่เขาให้เพื่อนช่วย มันคนละทางกันค่ะ มันคนละทางกัน แล้วแนวทางมันคนละอย่าง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าใครมาทำตามวันแล้วไปไลฟ์สดเก็บชั่วโมง วันบอกได้เลยค่ะว่าผิดทาง ผิดทางที่เดินมาหาวัน ที่กำลังเดินมา วันเรียกว่ากำลังเดินมาสวยๆ ก็ตกเหวลงไปอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อตกเหวลงไปอีกแล้ว คุณจะมาปีนแบบที่วันพาทำอีก ไม่ได้ คุณต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง อันนี้คือคำเตือนนะคะสำหรับมือใหม่หัดทำ YouTube ทุกคนทุกท่านเลย เพราะตอนนี้นะคะมันมีการทำช่อง YouTube ซึ่งวันนะเรียกว่าวันกำลังต่อสู้ พี่ติ๋วเนี่ยเขาอยู่กับวันเขาอยู่ในสถานการณ์ เหยียบเรือสองแคม คือเขาไปทั้งสองฝั่งเลยค่ะ พี่ติ๋วเนี่ยนะคะ ตัวร้ายเลยนะคะ ไลฟ์สไตล์ by ติ๋วตัวร้ายคืออะไรคะ คือ เขาเข้าได้ทั้งสองกลุ่มค่ะ เขาอยู่ทั้งสองกลุ่มเลยป้าสุอีกคนนึงเนี่ยนะคะ ชีวิตติดทะเลเหมือนกันนะคะ ตัวร้ายตัวร้าย อยู่ทั้งสองกลุ่ม คือเขามีข้อมูล เขาเห็นเพื่อนทั้งสองกลุ่มค่ะ เพื่อนที่ไม่ไลฟ์สดกับเพื่อนที่ไลฟ์สด เขาเห็นทั้งสองแบบค่ะ แล้วเวลาวันพูดเนี่ยเขาจะเข้าใจนะคะ ที่บอกว่าตัวร้ายเนี่ยไม่ได้บอกว่าไม่ได้พูดว่าไม่ได้เรียกว่าอะไรเนี่ยไม่ได้สร้างความเกลียดชังนะ แต่วันจะบอกว่าสองคนเนี้ยเขามีข้อมูลค่ะ ระหว่างเพื่อนที่ไลฟ์สดกับเพื่อนที่ไม่ได้ไลฟ์สดมันต่างกันค่ะ เวลาวันพูดอะไรไปเนี่ยนะคะ ถ้าเขาอยากเดือดร้อนเขาก็จะแสดงตัวขึ้นมานะคะ <laughs> เขาก็จะแสดงตัว เวลาที่เขาไปไลฟ์สด เขาชอบเข้าไปฟังไลฟ์สดของทุกคนที่ไลฟ์สดอยู่ตอนเนี้ย สิ่งที่คนที่ทำช่อง YouTube นะคะ ไลฟ์สดคืออะไร เขาชอบแชร์ ชอบแชร์สิ่งที่เขาฟังมาแบบผิดผิดถูกถูก คือมีทั้งเรื่องผิดและเรื่องที่ถูก แต่พอเขาไลฟ์สดแบบพูดเปล่าๆอยู่แบบเนี้ย มันเหมือนกับว่าเขามี power ค่ะ เขามี power แล้วคนที่จะไปฟังคลิปไลฟ์สดแบบนี้ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นมือใหม่หัดทำ YouTube พวกที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ค่ะ วันได้แต่ภาวนาทุกครั้งที่วันสวดมนต์ก่อนนอนนะคะว่า ขอให้พี่ๆน้องๆที่เป็นมือใหม่หัดทำ YouTube ไปฟังคลิปไลฟ์สดของคนนี้อย่างมีวิจารณญาณ วันสงสารมากๆค่ะ แล้ววันจะบอกว่าวันสงสารอะไรอีก